สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับวันนี้พามาเบิงรถไถฟอร์ดนะครับ 8210 นะครับ เครื่อง 6 สูบครับ เครื่อง 6 สูบนะครับ ยางหน้า 16.928 ครับ ยางหลัง 18.436 ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 8x2 นะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ใบดัน 8 ฟุตครับ ใบดันหน้า 8 ฟุต ทางน้ำเดิมพี่น้องของคันหน้าครับ คันหน้าคาราโร่ 10 น็อตนะครับ ตัวนี้เป็น 10 น็อตคานหน้าคาราโร่ใหญ่นะครับ ของตระกูล 8210 นี่ครับ 10 น็อต เดิมๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำมัน ดีเซลเยิ้มหน่อยไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยนี่ครับ กองไฮดรอลิกมีแค่ตัวเดียวนะครับ นี่จะเป็น ไม่มีเต่ากระต่ายนะ ไม่มีไฟฟ้าครับ เกียร์ก็เป็น 8x2 นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดครบหมด กระจกประตูนะครับ พอดีเสียเขาถอดออก อันนี้ยางหลังครับ ยางหลังก็ เบอร์นี้ครับ 18.438 โทษทีครับ 18.4 เบอร์ 38 ครับ ไม่ใช่ 36 ครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ ใครอยากได้ไปนะครับด้านหน้าผาน 4 ครับ ผานดัน4ไอ้ผาน 4ชลบุรีเมืองทองนะครับ ที่จะได้ไป นะครับช่วงล่าง โอ้โหยังสวยเลยพี่น้องเนี่ย นี่ยังสวยเลยครับเนี่ยใช่ไหม โอ้โหนี่ครับ มีแตกอยู่จุดเดียวจุดนี้ เดี๋ยว เสียเขาจะลดให้นะลดราคาพิเศษนะครับ ช่วงล่างประมาณนี้ครับใครได้ไปก็ถือว่าดีอะเนี่ย ยางหลังสวยๆเลย นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ปะหน่อย ใช้งานปกติครับ มีแอร์นะครับมีแอร์นะครับ 18.438 ครับยางหลัง สวยๆเลย คอมแอร์ก็มีครับมีให้นะไปต่อแอร์ได้เลย กับคานหน้าใหญ่ๆ ไม่แตกนะครับ เขาใช้ดันดินอย่างเดียวเลย อึ๊บนี่ครับ บน เกียร์ก็เป็น 8x2 นะครับ ธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ เกียร์เข้าได้ปกตินะครับนี่ เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่เป็นเกียร์ 1 2 3 4นะครับ นะครับ เข้าได้ปกตินะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ โอ้รถใหญ่เลยเนาะ สำหรับ ผมลงก่อนครับ ปึ๊บ ครับ โอเคพี่น้องครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ8210นะ ยางนา 16.9 28 กับยางหลัง 18.436 ครับ เกียร์ 8x2 ธรรมดาดันหน้า ผาน 4 CMT ครับ โอเคพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องครับ ถึกแตนตอดครับ มือบวมเลย โอเคพี่น้องครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ตัวนี้ติดกับตัวรถไปด้วยครับ หางโครง4ของชลบุรีเมืองทองครับ ใบ26 นิ้วนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับ